นี่คือเสียงแค้นมาลาแรกแค้นมาตะใสบาทนี่ไอ้เกินจังน้อยเด้อบ่นี่เด้อแค้นเริ่มต้นมาเกิดจากพระอินทราผู้นี้แม่เพิ่นมาสมัยนั้นวันต่อไปอันนี้ตามตำราคอยกับท่านดอกเพิ่นเบ้าสู่ฟังเพิ่นมาพระอินทรากำไม่เหี้ยมากำหนึ่งมาอยู่ผู้แล่นสร้างอยู่ทางเวียงจันทน์พะนะมาอยู่ทู่วิสาวหลังจากนั้นพระเจตบุตรไปพอเลยขอสั่งเสียงแค้นว่าพระองค์เอ้ยผู้ข้าขอสั่งเสียงแค้นเพิ่นก็เลยประทานไล่สุดใส่แน่นขึ้นมาก่อนหมูพวกหมอลำจะเข้าจึงเอาสุดใส่แน่นมาไหว้คู่เป็นบ้านละแรกมีที่ไปที่มาว่าต่อไปแม่หลังจากนั้นมาเป่านี่มาเนี่ยพระเจตบุตรมากลับขึ้นมาเฮียนมาเป่าให้เมียเราฟังเมียเราซื้อว่าสาวคำนางเป่าขึ้นเป็นไล่ที่สองเอื่นมาไล่สอยหลังจากนั้นเขาบ่ได้เอื่นไล่สอยเด้พอตะเมียเราฟ้อนใส่เสียงแค้นผัวมามวนแต่พี่เจตบุตรพนะเราก็ได้ฟ้อนไปสาวคณะฟ้อนบ่เศร้าจักเทียสินขัดสอยเป็นย่อยตะตรงของเขี้ยหนำตายฆ่าเสียงแค้นผัวกันยังมา เขาเลยเปลี่ยนซื้อไว้เขาเลยเบิ่นไล่สอยเขาจึงเอิ้นไล่สอยดัง เป็นไล่ต่อมา นี่ละต่อก่อนเราสิตายแล้วยังทำงีหมอนต่อกับผัวอยู่ดีพี่เกตบุตรเอ้ยนางบ่มียังแล้วบ่มีแนวสิกิดต่อมีตานุ่มตอนนี้ให้ติดไว้ให้แน่เด้อ พะนะสั่งความผัวให้ติดเต้าไว้กับแค้นผัวเราก็เลยเฮ็ดเต้าไว้เฮ็ดหัวนมเจ้าเกาะไว้นี่หัวนมสาวคำนางด้วยนี่เมียพามเจตบุตรมาต่อไปแม่เขาจึงเอาเขี้ยยานางมาพันไปแค้นไว้นี่ล่ะเป็นสัญลักษณ์แทนใจว่าสาวคำนางเมียพามเจตบุตรผู้สั่งเสียงแค้นก่อนหมู่หลังจากนั้นจึงมีลำเพื่อนเกิดขึ้นลำเพื่อนนี่ลำผู้เดียว ผู้ชายลำกับลำผู้เดียวผู้ยิ่งยิ่งลำผู้เดียวตูตะกอบผู้เดียวลำอยู่กับพื้นหานเพราะนั้นว่าหอปัทยกสมัยลำพื้นคาราวาจังสี บัดนี้ จังว่าจักกำบาทบนโพธิญาณพระอินทร์ลงมาเห็นละสองพามเล่นแจ้ง แบ่งเป็นสาวสาวรุ่งเป็นบ้านแปลงเป็นสาวสาวรุ่งเป็นบ้านดอกย่างเขาดังไปลำปีตั้งมีทุกเมื่อนี้กสารทางภาษานี่ก็ไม่มามนเล่นกะต่างพอเดินเก่าจำเด้อไม่นะพอเด้อคนเต่าปีฟังเอาเดิมพร้อมเดิมพอคือความผมเนมบ่นี่จอสิจันจอนจำจำในที่บ่จำจำแล้วจำที่ปาดนำบ่มีรอหอแขนกวยบากการิแขนโงโดดขี่ริ้วดำคนดูตนดีลูดูตนคนถ้าบ่ฟังเอาดีของเจ้าดีองค์พระบุญทานเจ้าสนีแล้วแต่รุนเร็วนี่พดกับปีที่พูดคนไปดามาสีมาหำลงอาตุระแดนดินดาว แข่งลำและผาดมาแข่งฟอนแข่งน้ำแล้วผาดมาแข่งฟอนแขนผู้ใดสีอ่อนมาฟอนได้หลายแนว ฟอนท่านี้กะท่าเทพนม ฟอนท่านี้กะท่าละพุ่มสีนา ฟอนท่านี้สวมสอยมาลารักษาของเจ้าของ ผู้ยาผู้ยิ่งฟอนฟอนท่าสอดสอยมาลา ทั้งเทิงทั้งใต้ปกให้ดี ทางปากกาเบกเนเบกจอก เบกเนกละเบกเนเบกจอก ย่ามหมอลำเขาเกี่ยวกันนี่แหละแม่ทางอุ้มป่า ไม่เถือกขาเจ้าของ <laughs> สินไหลเกินไป นี่ละแม่เขาจะเรียกมาฟอนฟอนก็มีหลายทาดิใหญ่มีฟอนแบบไปแห้งตับขากาตับปีกอีกแบบเนี้ยเสียออกเล่าเต้าลูกน้องปัสดุลูกข้องแกงหูหูปาบเอาละฮะนี่จะมาฟังเด้อเจ้าหุ่นพอสัทธาฟังเด้อเจ้าหุ่นพอสัทธาข้าพเจ้าผมมาละบ่ว่าจ้างฟอนละพระจ้างเตกอนละพระจ้างมาลำผมได้รับปากคำละพระเจ้าพี่น้องมาฮอดเดี่ยวฟาดก่อนฟอนเน่บ่ลำใบเห็ดไปลำฟอนเน่ลำเน่ฟอนบ่เป็นดอกเมละบ่ได้เอามาท่านจังสั้นฟอนเดี่ยวกะตะเบียงทำบินละพ่อตะอุดักเข็นตกขึ้นมาจางฟอนจังสี่กับว่าฟอนทางพระโยกพอยอขา ฟอนจังสี่ก็ต้องมีจังมาพยกขาไรเบียดฟอนจังสี่แห่งแต่บาลงทงหาค่อยตะเวนสีสวยๆแดดสีสองสอง ฟังเสียงต่อกองลองอยู่ตามไซดนฟ้อนตังสีแบบสาวเอานอนเข็นไฟเด่นเบาเฮ็ดมือสีเศร้าสบะคำคำคู่ควบประกอบปาดใส่หัวมึนตามางกลางฟ้อนจังสีแบบสาวแม่หักสิ่งดุจำมาแดงก็จังว่าเออเอิงเอ้ยก็จังมาเออเอิงเอ้ยก็จังมานอนสันลาผู้ลำตาแม่สิก็มาแม่สิหาพอหน้าจะมาเลี้ยงตาได้สูง ป้อนนักสีแบบสาวแข่งกุ้งหลงทงย้ำละมาถึงจกตึงสับมาถึงแข่งตึงบึง สินขาดครึ่งละบะเบิ้งวีตูละก็วิ่งมาตูละบะเดินดินหาป้อนตั้งสีแบบนาเขาบวชยกมือขึ้นแม่นละกะมาอามาพันตีป้อนตั้งสีอีกตีสาวที่สองแม่บทละกะทองมาลูกกะฟังเด้อลุงตะกะฟังเด้อสัทธาตัววงสีแข่งเงาวันนี้ฟังดีละเล่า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 ขึ้น ตกใส่สู่เอามากุนเน่ตกใส่สู่เอามากุนเน่กุกกี้แกเสียงเอาน้ำพันแล้วก็เมื่อหัวเราสาวเอาแต่ปุ้งแล้วมาเก่งเก่งหัวอะไรนับเตสองเอาคันนี้ฟังดีนะเล่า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 ขึ้น ตกใส่สู่แล้วก็ตกนี่แล้วตกใส่สู่แล้วก็ตกนี่แล้วใส่หมอลำตีนทำนุ่งอไปดำปันทัน <laughs> อันนี้คือเขาหยอกกันดีไอ้หมอลำหยอกกันหมอลำก่อนไม่หยังนี่ เกี่ยวเขาค่อยนั่ง ประมาณขอบพ่อแห้งนะบ่ <laughs> เดี๋ยวจัดการให้นะครับขาจะเข้าเด้อ คอยได้ขึ้นเดี๋ยวมันตะขนมจะโบ๊ะมาหมอลำจอยให้ได้โบตะขนมมาฝาก <laughs> อันนี้เป็นฟอนลำก็มีหลายลำแม่บัดนี้คณะบากันลำนี่มีอยู่หลายภาษาบางอันลำกันลองมีทำอีตั้งออกมาตั้งอบอกตั้มมาสนุกไปคือกันเปิดเปิ้นถูกแก่งกันลำนี้เป็นละกดีเขาแต่งหลากหลายภาษาประกอบกับกีฬาสิ่งสอปิมผัดไปออรินลันนะกับขอรถที่ประเภทใดและก็มีคือกันละกันมนมีอยู่เป็นส่วนส่วนละของไปของมันเมากับบ่คือกันพิษเสียงผิดบัดเพชรมานันดะเดือกันสันเด่งพิตาบีแบบเป็นแบบเป็นต่างๆภาษาลำกาต่างกันละอยู่ทงไปยินละมาเล่ากับไทยสำเนียงเสียงแปลกเล่าลำขึ้นที่แดกกับว่าโอละเนาะผู้ฟังกับว่ามองมาดีบำมนมีบอลตุ่มบอลตัวละบอลเข่งบอลยันสีดำเรื่องนี้ท่านเดินดงหรือเกี่ยวเดินดงกูหรือเกี่ยวคนหนึ่งหรือสองไทยลำขึ้นมาสิมาเต็มพ้นเดินเดือมานั่งคนสะบานังตามอุปสองคนยายาปสองทำกาตามีพยายุไรวันนี้ยายเดินป่าสองคนไอ้ไม่สนมีไม่กันเดือสติโกเดินหน้าภรรยาตามตูดมากพิษคำพูดตั้งเกิดมาไทยเล่าสวยลำถึงมาไทยเล่าสวยลำขึ้นมาสิไปเดินดงละสะดูห้างปืนกระทั่งตึงนั้นมีเต้นมีต่อกับไปมาอันก็มาเอาสู้ฟังผิดกันกับเป็นแต่ข้างทางสวยเขาลำซุ่มพระเมนจะมาเรารำก่อนเกี่ยวว่าจะเด้อจะเด้อจะเด้อจะได้บองเตอกะลาสู่บองละกะฟังเด้อน้องคำเราเขาว่ายังเอ้ยละสรันบองตรียังเอ้ยละสรันบองตรีดิบะจะบองรู้ดิบะรำปราบองเตยหน้าสราบองตรียังเอ้ยยังเอ้ยยังบองยังเอ้ยยังเอ้ยยังบองเห็นเขาทองเป็นหูเป็นตาเป็นแขนเป็นขาออกมาของย่อง อันนี้ซุ่มเขมรล้ำ <laughs> ซุ่มเก๊กบาจะไหนบานเกยแต่เบยแบบตังหลีตังหลีเกยแต่เบยแบบเบียนหนักเอาอันเกิบโบดักเศร้ากินขับเศร้าไปแห้งผักผ่อนซุ่มเก๊กไขผาแก้วไขผาบาจะไหนบานี่ขึ้นกอกจุงกระชุงขึ้นจุงขึ้นลงก็คอยก็คอยไปคอยไปซุ่มที่ตายก็เอากันไปฟังซุ่มที่ยังก็ฉี่กันไปเหลืออีเหลืออี ดีเอ้ยดีขันชูอยากกินกล้วยให้ชูผ้ากันปลูกเด้อพนาเก๊กว่าข่อยบ่ได้ว่าเด้อขันชูอยากได้ลูกให้ชูฉี่กันเอา อ้าวฮดีพะลำลำนีลำลำนีพะดาบาลำก่อนลำลำนีพะดาบาลำก่อนดึกเขาแล้วก็ยอแล้วก็ละเขาใส่น้ำผีใส่ลำน้ำมาลำมัดนั้นสาวนางลำน้ำมาลำมัดนีไปมาเป็นนางสากบะทั้งลำใส่น้ำน้ำตินลำเบงสับสับเสียงโซ่รอยใหญ่ในดูความมาต้องเขาใส่กันลำมิดเสียงอะไรนะแม่นสันสวิดงเมงเพลงซับอายับเป็นทางเดินมัดดุงทรงฟอนทรงฟอนเดือบก่อนละซ้อนเดือไหลเป็นลำเห่าสาวรงจังเป็นลำนานานั่นคือ ลงไว้บาดเดรอบนาเจ้าค่อยสีเบ้าเลี้ยงกฐินเล่าเบ้าไปแล้วเท้าตินนาบานพะนะอันนี้ขายพาไปท่านกับมหาเศรษฐีผู้เพิ่นเฮ็ดบุญใหญ่บุญกฐินท้าวติน บานอยากได้บุญขายผ่าห่อขายเอาไปท่านเงินที่ขายได้จักบาทอานิสงส์ที่เราเอาไปท่านเราได้อีหยังแน่ท่านบัดเดียวพอได้ล้านท่านหน่อยได้หลายได้รับพรจากของเดี๋ยวผมสิมาเบารอบหน้าเด้อกับกฐินมีอันใดแน่กฐินบูดกฐินเนาโจละกฐินจุลละกฐินเบาให้มันเบิดมือนี่ครับเวลาพอเอาลงไว้สักคนบัด อาวารีบลำลำนี่ลำลำนี่บดามาลำคนดึกเอาแล้วก็ย้อนบอลเท่าใส่ลำพีใส่ลำละมาลำบัดดัลสาวนางลำละมาลำบัดตีแม่นบัดตีไผมาเป็นอย่างสากบะตาลำใส่ลำลำตินลำเพลงสับต่อเสียงโซน้อยใหญ่ในรูปปะทอเขาใส่กันลำเดือพอเสียงสั่นสั่นแม่นสั่นสะบิดองในเพลงสามอาดับแบบเดือละเป็นทางเดินทางเดินมาดุงสกปอนดึกก่อนละซ้อนเดือละเป็นลำเอาลำเอาลำเอาลำมาภาษารุ่งจังเป็นลำเดือเมียปะเป็นใส่ไว้แม่นใส่ไม่ปะละอะไรสู้เดียวว่าแก้วว่าปะบโนราไก่งา เทวานีกาลำเดือเมวันเกี่ยวงับปะโนราไก่ยาบินนันนากะเป็นขึ้นป่าตั้งไงตั้งตบละมางูเทียมหัวเทียมหัวซองดูหลักเกลำเดือเมวันเอเป้าดอกเป้าดอกต่อตุ่มบอลหัวบานเต้าสู่ยิ้มบอลบานบานเต้าสู่ไปยิ้มบอลบานมาลำเดือพอยกันหลงมักหลงมักสักสิ้นใจที่มาลำมาเป็นไรมาพระมาบันดนกองเม่นดนบาบาพี่ได้เป็นไก่บูนาหมูหนักหนักเดือรำเริ่มนำนำนันนาอันเดือบันพันเดินดอกเที่ยวขอสอบน้อยนาลาเพ่งเดือเป็นทางซอยทางซอยเสียงฟอยขึ้นเตยขึ้นเตยเดือกระดงเดือสามมาเลยทางเจ้าทางเจ้าเศร้าเขามาใส่แกนมันแกนแม่นห้องเสียงของมันรอง เอาเด้อพอนี่ละพอกะลำมันเด้อวันจันทร์ปิดคองปิดคองให้กระดังยังเริ่มลำเด้อพอมันฟ้าสะอื่นแม่นสะอื่นบ่ขึ้นทางทางบนลำเด้อเมวัดผลน้อยดินนี่แหละคนคนฟังไอ้คนคนฟังไอ้คนคนฟังเกี่ยวซึมทักกุปท่านดูนกะหอกถูกใจลำเก่งหมอลำเด้อแม่นดินเด่นเป็นนาดินเด้อไปใส่เติมน้ำ พ่อสมควรแล้วบาดนี้เป็นหน้าที่ของเราผลงานเพลงไหนค้างไว้สักคนได้แม่เด้อรอบหน้าลูกไส้สิจะเฝ้าพระเอาเพลงหยังบาดเนี่ย ขอบคุณครับ รอเมียพี่เผลอครับผม อันรอบหน้าได้ป่ะครับผมเนาะขอบคุณครับ เอาเด้อพอดีละพอผู้เป็นจังสัพคุณพอสัทธาอัลลานะเป็นก่อนต่อเติมหาเดิมเป็นต่อไปรอละฟังมันไม่ให้เจ้าไทยเด้อละเป็นพี่น้องฟังแล้วเป็นพอดีสู้นะเป็นนะพระคุณฟังเน็ตหนานันนันนานวดนาบนา นวลนางเอ้ยมาได้ไปนาเลยไปนาได้ไปนาก็ไม่มาบักไปเลยไปนาไม่มาบักไปหากสักไทยพี่น้องฟังแล้วบอนดีสีนานวลลงไว้สักตอนตอนนั้น ขอบคุณครับเปิดรอบแรก วันนี้ฟังสาวมาล่ำเฮาข้างไว้หลายเพลงอยู่เด้อรอเมียพี่เผือ ละกะกุหลาบแดง เอาที่เธอสบายใจที่เท่าเอาเจ้าได้แก้วอหย่างบัดในย่ำดึก <laughs> แก้วบอกน้ำบอกตุ้ม
อัน เมื่อไรจะพอมักเบารุ่นน้องแต่คุณแม่เราบอกว่าอย่าต่อเพลงต่อกันหลายได้อล่ะบ่เป็นคอนเสิร์ตว่าติเอาเทียละ3เพลงบ่จ้า จ้าเดี๋ยวใส่นี้สักก้อนเนาะเมื่อไรจะพอสักก้อนเนาะจ้าเนาะแล้วก็มักเบารุ่นน้องจ้า แล้วก็ยังอีกเพลงหนึ่ง เฮ้ยเบิดบานข้ามค่ากับพี่ผู้เดียวนี่แหละยอมว่าผู้งามแม่เมื่อไรจะพ่อละ ใส่หนีจักบาทจักก้อน เอ่ยแล้วขอมาว่าค่ะล่ะผู้เสียสีแดงๆนั่น บริลองตะโดดเลยในเพลงนี้แม่ อันห้าลองพิษลองเตือนกระซอยกันเด้อไอเด้อ กลับมาปารน้องเดี๋ยวสิจัดให้คุณแม่ผู้ขอมาค่ะ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉยไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เพราะถึงยังไง เธอก็ลื่นก็ลายอยู่ดี ร้องไห้ก็แล้วต่ำก็แล้วเธอยังไป ต่อ ไม่เคยจะพอถึงจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี จึงได้แต่ภาวนา ให้เธอ